สวัสดีค่ะ พี่กุ้งกดสิวเองนะคะ จำน้องได้ไหมคะ นี่ค่ะ อ่า รอบนี้ อี พี เก้า นะคะ อี พี เก้า นี่เห็นไหมคะ โดยรวมของผิวคือ ดีขึ้น ดีขึ้นไหมลูก ความรู้สึกชอบไหม ภูมิใจไหม ภูมิใจใช่ไหมลูก หนูพอกอะไรเป็นประจำ
มักสลายอ่ะ
ไอ้หนูพอกมาสาหร่ายเป็นประจำนะคะ ผิวจะได้แข็งแรงจริงๆนะคะ แต่ทุกอย่างนะลูกนะ มันจะต้องใช้เวลานะคะ ให้เวลากับผิวนะคะ ไม่ใช่ว่าคือใช้ไปปุ๊บสามวัน เจ็ดวัน ทำไมมันไม่หาย มันไม่ดีขึ้น เพราะอะไร ไม่ใช่นะลูก ตัวมาสก์สาหร่ายคือล้างสารพิษ สารเคมี ฟื้นฟูผิว ทำให้ผิวของเราแข็งแรง แต่ถ้าหากเป็นสิวอุดตันนะคะ อุดตันแบบนี้ลูก ต้องกดออกควบคู่นะคะ เนี่ยมันฝังอยู่ใต้ผิว ถ้าหนูไม่กดออกมันก็ไม่หายนะ ดีขึ้นเยอะมากๆ คนเป็นหาย คนกดก็ชื่นใจนะคะ พี่กุ้งมั่นใจนะคะว่าถ้าหากลูกค้าเชื่อนะคะ เชื่อแล้วก็ทำตามที่พี่กุ้งแนะนำมาลูก ดีขึ้นจริงทุกคนนะ แต่ถ้ามาก็คือมาแป๊บๆสักพักหนึ่ง ไม่เห็นผลความรู้สึกโอ้ไม่มาอีก อย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยคือการันตีไม่ได้นะลูกนะ เพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเรา เงยหน้านิดนึงนะลูก อืมพอพื้นผิวดีเห็นไหมคะ เวลาพี่กุ้งกดอ่ะ จะลงน้ำหนักมือนะ แต่เนื้อผิวไม่เสียเลย เห็นไหมไม่แน่ใจว่าจุดนี้มีไหม นิดหน่อยเนี่ยค่ะ เห็นไหมเนื้อผิวไม่หาย นิดนึงนะลูกนะ เงยหน้าลูกเงยหน้าไว้อ่า การเงยหน้ามันจะทำให้พี่กุ้งมองเห็นหัวสิวลูก ถ้าเรามองเห็นหัวสิวเราก็จะกดได้ละเอียดมากขึ้น ตามขอบๆนะลูกนะ เงยหน้านะลูก อืม ใต้ลงตรงนี้แหละ เดี๋ยวพอสิวหมดแล้วนะลูกนะ เดี๋ยวพี่กุ้งจะให้หนูดูแลต่อในเรื่องของหลุมสิวนะคะ กับรูขุมขนนะลูกนะ เดี๋ยวใช้เซรั่มเรียกหลุมสิว เดี๋ยวรูขุมขนก็จะปิดนะลูกนะ เงยหน้านะลูก ขอบคุณครับ ตรงนี้จะเจ็บหน่อยนะลูกนะ เจ็บหน่อยนะลูกนะ อืม ฝั่งนี้จะเสร็จแล้วลูก เราจะพอฝั่งนี้แล้วนะ เอาที่เม็ดนูนๆปูดๆก่อน พวกนี้ไม่มีกระดูกรองรับนะคะ อาจจะไม่ได้ได้ทุกเม็ดนะลูกนะ เดี๋ยวค่อยตามใหม่รอบหน้านะคะ นี่นะลูก อืม เม็ดสุดท้ายค่ะ ตรงนี้มันจะกดยากไม่ได้รูขุมขน โอเคค่ะ อันนี้ก็คือผิวหลังจากที่เราเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ของฝั่งนี้นะ หลังจากเคลียร์สิวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการเช็ดทำความสะอาดผิวนะคะ ด้วยน้ำตกผักค่ะ เช็ดทำความสะอาดผิวลดการอักเสบของผิวนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะมาร์กลดเชื้อสิวนะคะ ตอนนี้สิวอุดตันของน้องลดลงแล้วนะคะ เราจะลดเชื้อสิวด้วยตัวละลายหัวสิวนะคะ ฆ่าเชื้อสิวลดอักเสบของผิวนะคะ แล้วก็ตัวลดรอยแดงนะคะ ด้วยอะโลเวราเจล เป็นว่านหางจระเข้ลดการแดงแห้งลอกของผิวนะคะ สุดท้ายนะคะ มาร์กล้างสารพิษผิวนะคะ ด้วยมาร์กสาหร่ายลดสิวเวอร์ชันพี่กุ้งกดสิวนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นมาร์กล้างสารพิษนะคะ สารเคมีสารตกค้างนะคะ เป็นมาร์กสาหร่ายสีเขียวๆนะคะ ช่วยล้างสารพิษสารเคมีได้ดี ฟื้นฟูผิวทำให้ผิวแข็งแรงนะคะ โดยเฉพาะผิวของน้องสังเกตได้เลยตั้งแต่ อี พี แรกนะคะ จนถึง อี พี นี้ผิวน้องดีขึ้นนะคะ เวลาโดนไม้กดสิวลงไปผิวก็ไม่ช้ำไม่เสียนะคะ แล้วก็ไม่ทิ้งรอยนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ